ทำเพจ 1 เดือน ผ่านแล้วโฆษณาในคลิป Reels ไปตั้งค่ากันครับ
หลังจากที่ผ่านโฆษณาในสตรีมได้ 4 วัน และได้ทำการตั้งค่าวิดีโอในสตรีมไปแล้ว ซึ่ง Facebook จะทำการตรวจสอบ และทำการอนุมัติวิดีโอในสตรีมใน 2 สัปดาห์ถัดไป วันนี้เพจอุ้มขาเลาะก็ได้รับข่าวดีจากทาง Facebook ว่าคุณมีสิทธิ์เริ่มสร้างรายได้ด้วยโฆษณาในคลิป Reels เราไปตั้งค่ากันครับ กดเริ่มต้นใช้งาน จากนั้นจะเห็นหน้าต่างการสร้างรายได้ กดเข้าไปที่การตั้งค่าได้เลยครับ อ่านรายละเอียดแล้วกดเริ่มต้นครับ จากนั้นจะมาที่หน้าต่างการตั้งค่าบัญชีผู้รับเงิน ถ้าเราจะใช้บัญชีเดิม กดติ๊กได้เลยครับ หรือถ้าจะทำการเปลี่ยนแปลง กดเพิ่มข้อมูลใหม่ของธุรกิจได้เลยครับ ในที่นี้ผมใช้บัญชีเดิม กดติ๊กตามลูกศรแล้วกดถัดไปครับ หน้าต่างนี้จะขึ้นการตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์ อ่านรายละเอียดแล้วกดเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้การตั้งค่าการรับรายได้จากโฆษณาในคลิป Reels ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ จากนั้นกดเข้าไปเช็คดูได้เลยครับ ในหน้านี้จะเห็นรายได้โดยประมาณทั้งหมด และรายได้ของแต่ละคลิปครับ สามารถกดเข้าไปดูทั้งหมดว่าคลิป Reels แต่ละคลิป สร้างรายได้ให้เราได้เท่าไหร่แล้วสำหรับผมใช้เวลาประมาณ 1 เดือน ในการผ่านโฆษณาในสตรีม และโฆษณาในคลิป Reels ครับ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ผ่านเกณฑ์ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้ครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์ทุกๆท่านครับ คลิปหน้าจะมาแนะนำเทคนิคดีๆในการทำคลิป ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ